สวัสดีครับทุกท่าน คลิป ต่อไปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องการทำแผนที่ แผนที่น้ำนะครับ ที่เป็นพื้นที่น้ำที่ปกคลุม ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับโดยใช้ ภาพดาวเทียม Sentinel-1 ซึ่งเป็นระบบ SAR นะครับหรือเรดาร์ Synthetic Aperture Radar นะครับ โดยเราจะใช้ซอฟต์แวร์ SNAP นะครับ ในการจัดทำแผนที่ตัวนี้ ซึ่งเราจะใช้ภาพจังหวัดสุโขทัยนะครับปี 2017 เดือน 10 นะครับปลายเดือน โดยที่ เราจะต่อเนื่องมาจาก วิดีโอชุดนี้นะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับวิเคราะห์พื้นที่น้ำท่วมสุโขทัยใช้ SNAP จากภาพ Sentinel-1 ตรงนี้เราวิเคราะห์นะครับ ทีนี้ ในชุดวิดีโอชุดนี้นะครับเราได้ ผลลัพธ์ก็คือเป็นพื้นที่ภาพสีผสมในบริเวณพื้นที่น้ำท่วมนะครับของจังหวัดสุโขทัย แต่ ครั้งนี้นะครับวิดีโอชุดนี้ ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับเราจะทำ โดยใช้วิธีการ Threshold นะครับเลือกค่าที่จะแบ่งระหว่างพื้นน้ำกับพื้นดิน นะฮะเพื่อที่จะ ส่งออกค่า นะครับที่เป็นพื้นน้ำเนี่ยนะครับไปวิเคราะห์ต่อใน GIS ได้ นะครับ เราจะใช้วิธีอย่างง่าย นะ ทีนี้ถ้า ใครสนใจวิธีการทำแผนที่น้ำท่วมอีกกระบวนการหนึ่งนะครับ โดยใช้ Threshold เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาจะใช้ Graph Builder เข้ามาช่วยนะฮะ เราก็จะเห็นกระบวนการที่ เป็นลูกโซ่ของกระบวนการนะครับต่อเนื่องกันเนี่ยเราดู Flood Mapping ของคนนี้ได้ศิวพรกองจันทร์นะฮะ โอเค <coughs> ทีนี้นะครับผมจะก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องเนี่ยผมขอแนะนำ เรื่องที่ต้องรู้ก็คือ มันจะมีเรื่อง polarization ใช่ไหมครับที่เราจะพูดถึงซึ่งผมได้พูดก่อนในคลิปก่อนหน้านี้ละชุดคลิปวิดีโอนะฮะในการวิเคราะห์พื้นที่น้ำท่วมของจังหวัดสุโขทัย ในเบื้องต้นนะ ทีนี้ถ้าใครอยากรู้ว่า polarization ในหลักการนะครับ โดยที่หลักการทางฟิสิกส์เบื้องต้นนะครับใน Khan Academy เนี่ยนะครับ เราก็จะอธิบายว่า horizontal polarization นะครับก็คือ ระนาบของค่าพลังงานนะครับถ้ามองเป็นสนามไฟฟ้านะครับที่ส่งมาเนี่ยเป็นระนาบขวางกับระนาบ vertical ระนาบในแนวตั้งนะครับ เขามองยังไงนะครับเขาจะอธิบายตรงนี้ในข่านเนี่ยนะครับ ดูก็จะอธิบายอย่างง่ายๆ แล้วทีนี้ นะฮะ ตรงนี้ นะครับถ้าเราเข้าไปใน ESA Handbook เนี่ยจะเป็นการอธิบาย หลักการของ การตรวจวัดภาพเรดาร์นะครับ SAR ดาวเทียมเนี่ยอย่างง่ายนะจะมีเอกสารให้อ่านนะครับว่า ช่วงคลื่นเป็นยังไงอธิบายหมดนะ ก็จะเป็นอย่างเบื้องต้นไม่มีสมการใดๆก็เหมาะกับนักภูมิศาสตร์เราในเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะเจาะลึกต่อไป นะทีนี้ เนี่ย polarization backscatter นะครับมีการ เราใช้แบบการกระเจิงค่าพลังงานนะครับ แต่ละวัตถุเป็นยังไงนะมีแบบถ้าแบบ flat ถ้าเจอแบบน้ำ นี่เป็นแบบ flat ใช่ไหมครับ ราบเรียบ มันก็จะสะท้อนให้มันห่างออกไปจากตัวเซ็นเซอร์ฉะนั้นค่าที่ได้พลังงานที่ได้ก็จะน้อย นะครับ หรือถ้าเป็นแบบ volume scattering คือมีการกระเจิงในปริมาตรของทรงพุ่มเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นป่าไม้ มีลักษณะตรงนี้ถ้าเป็นลักษณะของ C band ภาพ C band ของ Sentinel 1 ก็จะสว่าง นะครับซึ่งก็แล้วแต่ geometry เรขาคณิตของวัตถุด้วยแล้วก็ความยาวช่วงคลื่นนะครับ นี่เป็นต้นนะครับ อันนี้ scattering mechanism จะเป็นแบบไหนนะครับถ้าแบบ reflection off นะครับเวลามี smooth surface เนี่ย เวลาพลังงานที่ปล่อยออกมาจากเซ็นเซอร์แล้วก็สะท้อนออกไปอย่างนี้ ก็จะได้ค่าพลังงานที่ต่ำแต่ถ้า ทีนี้ แบบ rough surface พื้นผิวที่ขรุขระ เมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะมีการ กระเจิงของพลังงานในทุกทิศทุกทางและทำให้สว่างค่าที่ได้ก็พลังงานที่ได้สูง นะครับอันนี้ก็เป็น volume scattering อันนี้ก็ volume scattering เหมือนกันแต่ว่าลงลึกไปนะครับในชั้นของอันนี้ dry snow คือ snow แห้ง snow เปียกมีจะมีค่า dielectric อีกนะครับที่เกี่ยวข้อง นอกจากค่า reflectance นะครับแล้วก็ปฏิสัมพันธ์นะครับระหว่าง วัตถุที่ตรวจวัดบนพื้นโลกพวก soil ดิน vegetation พืชพันธุ์ mountain water ice เนี่ยมีความแตกต่างกันไป นะครับเนื่องจากว่ามี dielectric constant ที่แตกต่างกันนะครับ โดยที่ น้ำเนี่ยจะมีค่า น้อยกว่านะครับ เมื่อเทียบกับ dry soil คือดินแห้ง โอเค นี่เป็นเบื้องต้นนะครับแนะนำ แล้วก็จะมี basic ของตัวนี้ NRCAN ตัวนี้นะเป็น Basic SAR Polarimetry นะครับให้เราได้อ่าน ในเรื่องของ SAR นะครับเดี๋ยวเรา back ไปนิดนึง ตัวนี้ ก็จะมี ที่จะอ่านได้ก็คือตรงนี้นะครับบริเวณนี้ โอเค เรานี้นะครับ ประมาณเนี้ยนะครับเนื้อความที่ต้องอ่านโอเค เอาต้นก่อน ทีนี้เราลองมาดูตรง ซอฟต์แวร์ SNAP นะครับ ผมเปิดมานะครับ ปี 2017 10 เดือน 10 17 นะครับ ตรงพวกนี้ name convening เนี่ยเราอธิบายไปแล้วนะครับว่าความหมายมันคืออะไร ให้ไปดูใน วิดีโอนะครับวิดีโอ ชุดนี้ วิเคราะห์พื้นที่น้ำท่วมสุโขทัย โดยที่วิดีโอ ที่กำลังทำเนี่ยมีต้นแบบมาจากคลิปนี้นะครับของดร.เดวิด สจวตเนี่ยนะครับ ให้เข้าไปดูได้ถ้าใครสนใจ ทีนี้เราเปิดตรงนี้แล้วเราจะทำการ subset ก่อน นะครับ เพื่อเลือกบริเวณ ที่เราต้องการนะครับ ที่เราต้องการ โดยที่เราอยู่มุมขวาบนตอนนี้ภาพมัน พิกัดยังไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีการปรับแก้ Terrain Correction โอเคเราเลือกราวๆนี้นะฮะ เลือกราวๆนี้เป็น Sentinel 1A โหมด IW แล้วก็ Product ก็คือ GRD แล้วก็แบบ High Resolution นะครับ ตรงนี้เราเลือกประมาณนี้แล้ว Band Subset โอเคเราเอา VH กับ VV มาดูกัน ในช่วงน้ำท่วมเดือนตุลา ของสุโขทัย ตรงนี้นะครับ เอานี้ โอเคเราได้ภาพนี้มา Save Product ซะหน่อย Subset Flood ครับ เรา Lighting แป๊บหนึ่ง โอเคครับขณะที่มัน Lighting เรา close ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน ในคลิปต่อไปครับ